สวัสดีครับผม Hnumtongdang แรงแรเตือนครับวันนี้ Hnumtongdang มาอยู่ที่หาดเกาะกวางหาดเกาะกวางครับผม หาดเกาะกวางซีวิวรีสอร์ทครับผมแหม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในห้องครับผม นี่ก็เป็นบริเวณของชั้นสองครับผม ว้าว นี่ก็คือบริเวณในห้องครับผม เป็นไงสบายไหม
สบาย
นี่เจอคนสวยอีกแล้ว
เอ๊น้องช้าง
นี่ครับผม บรรยากาศในห้องก็จะเป็นห้อง family ห้องครอบครัวครับผม ก็จะมีแอร์มีเตียง สองเตียง มีไฟ และก็ มีชุดกาแฟ มีทีวี มีกาน้ำร้อนครับผมมีกระจก เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกัน มีบรรยากาศห้องน้ำครับผมมีชักโครก มีที่ล้างหน้ามีกระจก มีตู้ผ้าด้วย นี่ครับผมตู้ผ้าพร้อมร่ม แล้วก็ด้าน ในครับผม จะเป็นบันไดชั้นสองขึ้นมา แล้วก็จะมี ระเบียง เดินไปข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมี เซเว่นครับผม ด้านหลังก็จะเป็นทะเลเมื่อกี้ครับผมก็จะเป็นทะเล ตรงนี้ก็เรียกว่าคลองม่วง ห้อง207อุ้ย <laughs> นี่ครับผม แล้วก็เขาจะเรียกว่าซีวิวซีวิวก็คือ วิวทะเลนั่นเอง เห็นไหม อย่าปิงเยอะแรงเดี๋ยวตีลังกาไป มองข้างหลัง แล้วก็ไหนเกาะกวางอะ นู่นไงอะ นู่นไงครับผมนั่นไงเกาะกวาง อยู่ตรงนั้นเอง นั่นแหละเกาะกวาง เดี๋ยววันนี้เราจะไปตีหมึกตีปลากันครับผม
รีตามจนรุ่งสางเพื่อหาตังค์ใช้จ่ายในครอบครัว ชีวิตมันข้ามข่าวแม่ยามหนาวก็ไม่ท้อถึงยามฝน
ทะเลที่นี่สวยจังค่ะ จังหวัดกระบี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องออนนี่ค่ะ ตอนนี้อยู่น้องออนนี่อยู่กระบี่ค่ะ ทะเลกระบี่ค่ะ นี่ น้ำใสสะอาดสวยค่ะทรายขาว โอ้ยสดชื่นค่ะ ตอนเย็นๆนู่นภูเขา สวยมาก นี่เรามาอยู่ที่ กระบี่ค่ะ
กระบี่
ได้ปู <laughs> ตกได้ปูเน่ๆปู
คลองม่วง นี่ตกไม้แรกได้ปูเลยปูม้านะปะนี้นะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้
ไม่รู้แต่ใส่คลิป ตอนนี้ก็เป็น เวลาที่คนตกอีกหนึ่งวันครับผม หลังจากที่ว่า Hnumtongdang ได้ไปนอนอยู่ที่ หาดเกาะกวาง เป็นเวลาหนึ่งคืนฝนก็ตกทั้งคืนเลยครับผม จนตอนนี้มาอยู่ที่ หาดนพรัตน์ธาราครับผม แล้วก็เป็น ระหว่างหาดอ่าวนางกับหาดนพรัตน์ธาราก็จะต่อกันครับผมบริเวณนี้ แต่ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำกันไปหมดเลยครับผม ผู้คนก็ไม่เยอะเพราะว่านี่แหละครับผมการท่องเที่ยว ในฤดูฝน ฝนตกเยอะจริงๆครับผม จะลงไป ตรงไหนก็ไม่ได้ <laughs> นี่ก็มาจอด ดูว่าฝนมันจะแรงไหม ว่าเราสามารถลงไปเดินชายหาดกันได้ไหม Hnumtongdang มาอยู่ที่กระบี่ในยามฝนตกคน นี่ เรามาอยู่วัดที่สวยงามมากครับผมด้านหลัง บรรยากาศที่สวยงามมากครับผมเป็นวัดที่อยู่ บนยอดเขา
ทนสู้เพื่อให้โลกรู้เราคือคนตัดยาง เที่ยงคืนกรีดยางจนรุ่งสางเพื่อหาตามใช้ใจในครอบครัว ชีวิตมันค้างคาวแม้ยามหนาวก็ไม่ท้อถึงยามฝนก็ทนสู้เพื่อให้โลกรู้เราคือคนตัดยางยางกับชีวิต ต้นยางคือต้นทุนให้ชีวิตมีต่อไป ตื่นเที่ยงคืนรีตามจนรุ่งสางเพื่อหาตังค์ใช้จ่ายในครอบครัว ชีวิตมันข้ามข่าวแม่ยามหนาวก็ไม่ท้อถึงยามฝนก็ทนสู้เพื่อให้โลกรู้เราคือคนตัดยาง อยากให้โลกรู้ Hnumtongdang และไรให้เตือน
ฝนตก